แล้ว
อืม
เนี่ย
พี่ก่อนลงเจ้าของนาว่าไงนะ
โอ้เขาบอกว่าลงเลยเดี๋ยวรับผิดชอบเอง
อ๋อเกิดอะไรมารับผิดชอบเอง
รถไม่เคยติด
รถไม่เคยติดลงเลยรถไม่เคยติด
อืม
แล้วพอจมแล้วเป็นไง
หนีดิครับ
<laughs>
ใช่ก่อน ไอ้ เรื่องยิงผ่านจอบ่
อืม
ปล่อยว่ามันลงมาได้แล้วก็ลงได้แล้วว่าขึ้นบ่ได้ว่ะ
แล้วค่าแมคโครนี่แกจ้างให้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เขาต้องเคลียร์เลย
เขาต้องเคลียร์แหละครับ
เนาะเพราะเขา
ต้องเชื่อละ
เพราะเขาเป็นคนบังคับให้เราลงอ่ะ
รับประกันเราเนาะ อ่า
ก็ต้องเว้ากัน
เขาก็ต้องเคลียร์แหละครับพอคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่า
เพราะว่าเราคุยกันก่อนลงเนาะ
ใช่ใช่เพราะผม
อ่า
ต้องรับผิดชอบอ่ะ
ไม่ลงไง เขาบอกรถไม่เคยติดเกี่ยวทุกปี
ต้องรับผิดชอบไง
เสียง
นี่ครับกรณีนี้ก่อนลงนี่ ตกลงกันเรียบร้อย
โอ้ก่อนมันสิล่ม
เกิดอะไรขึ้นเจ้าของนารับผิดชอบ
ว่า ปกตินี่รถนี่
เจ้าของนาหาย
มันลิ้น
แต่ว่าตอนนี้หาตัวไม่เจอ
ไม่เห็นครับ
เจ้าของนาหายไปแล้วครับ
หาย
เนี่ยขน
อืม
กลางคืนด้วยไม่รู้ไปตามไหน
าดรถเดินตามรถไถเดินตามคูโบต้าเราก็ยังเหนื่อย
อืม
ไอ้นี่ มันคนพ่อคนแม่คูโบต้าเลยเนี่ย
ตอนนี้คนรับผิดชอบไม่อยู่แล้วครับเจ้าคนรับผิดชอบเพ่นไปแล้ว
พญาปู คูโบต้าเลยเนี่ยจะเหนื่อยขนาด
ตอนพี่ลงนี่
ผู้ปตาติด 30,000ยังเอา
เห็นเจ้าของนาอยู่
เห็น
ขึ้นบ่ได้อยู่
ครับ
แต่พอจมแล้วหันกลับไปอีกที
ดักเลยขวางทาง
ก็ไม่เกี่ยวจะกลับอยู่
อ๋อ
ดักทางเลย
พอเห็นเราบ่อยฟังอยู่ผู้ปตาเราติดลมอยู่ 30,000 อยู่นี่เนาะ
ฝนก็ตกหาแกให้เกี่ยวกลางฝนเลย
ฝนก็ตก
เอาลูกเลือดผมก็เคยปล่อยทิ้งในลุง
โอ้ยทิ้งเนาะโอ้ยทิ้ง
อ๋อฝนโปรยๆพอดีก่อนลง
ใช่
ผู้เฒ่า
ไอเราไม่อยากเกี่ยวเรากลัวติดตะแกรง
อันหลวงพ่ออยู่วัดตอน
อ๋อ
เขาอยากเกี่ยว
เรา บ่ท่านได้บวชเนาะตอนเราเป็นโยมเราไปนอนเฝ้าตัว เราย่านเครื่องคูโบต้าเราหายอ่ะถือมาใหม่ๆ
นี่กันเพิ่นบอกว่า กันเพิ่นบอกว่าอันนี้
ผมมาเมื่อยแล้วผมกับ
เกี่ยวจะซื้อนี่จากนี่คือตัวคนบ่คิดนี่
อะไร
หนามจะหมด
โอ้กูแทงไปตั้งหลายรอบแล้ว
โอ้ยมาโผล่ด้วย
ติดเลยนะ นี่เลยพี่ จกน้ำออกนี่แล้วซบซบซบน้อยเดียวแหละเดี๋ยวกูวิทย์ออกนี่เออ จกนู้นเราจกนู้นเดี๋ยวมันก็เข้าบางตาอีก
ดีดี นั่นน่ะเอา กั้นน้ำตรงนั้นน่ะน้ำตรงนั้นมันไหลลงมาน่ะนั่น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 เห็นไหม
จะมาโผล่เลย
นั่นน่ะ ใต้สายพานน่ะ ไม่แห้งเลย แห้งยัง โอ้
ว่ามันบ่มีปัญหาอหย่างเดียวกัน
ฮะ
ว่าบ่มีปัญหาอหย่างเดียวอัน
บอ
เลยเอารถอันอยู่งั้นไป ซับล้อตั้งศูนย์ใหม่ทันที
ฮะ
ใช้ที่เสา
บ่อยู่
เนี่ย
เฮ้ย สิเศร้าเกี่ยวล่ะพอสิไปว่าปีแล้ว
เหี้ย
ยกไปว่าปีแล้ว
โอ้ยเนาะ คือว่าบ่ลม โม่
หาเกี่ยวว่าปีเดียวมันบ่ลม น้ำเข้าทางนู้น
สมองข้างล่างบ่ป่ะ
ฮะ นู่นน่ะ
ปิดแล้ว
โอ้ยเนาะ ที่พอกู อันได้เห็นรถอันไหนมาลากไปยังครับเนี่ย
แมคโครอยู่
หน้าอันหินทรายอัน กันแม่นห้อยโพ่นเก่านั่น8 ปีก็คือเก่าเลย แม่น บ่ปากผมบ่เถียงต่อ
เอาหนามออกนั้นหมดจบแล้วรอข้างเดียว
ฮะ
เอาหนามออกจบแล้วพอ ลองเดียว
กูก็นอนเล่นอยู่ไง เหลว
กันมีน้ำซะเลยกันแม่นก็ดีไปเนาะ
น้ำไม่ออกเลยคือแต่มันไม่หมดมันมาไง นู่นข้างล่าง
นี่มันซึมเนี่ย
ปิดไปแล้ว
คืออย่างมันซึมเข้าเนี่ยใต้เนี่ยมันซึมเข้าเนี่ย
ปิดไปแล้วแต่ มันยัง
หน้านี้หน้านั่นพูด
ไม่ไง
ยังผู้ใดลูกเลือดป่ะ
กัด
ครับ
หน้านี้บ่หน้านี้ยังแข็งกว่า ในหน้าเขาไม่ได้ลง
ไว้กันไว้ กันน้ำไว้
กันน้ำ
จะเอามา เป็นคันฝั่งนี้นะ
กันไว้
กันไกลกันไกล
จะปั้นคัน
ดึงมาเอาออกมาหลายดึงมาไกลๆปั้นน้ำไว้
นะนี่เครื่องอะไรมันทะลุมานู่นเลย
นู่นมันมาจาก
มาข้างหน้าเลย
ดินโคตรเลยครับนี่ แม่นบ่ลูก
มันเป็นดินโพนดินสมองดินสมองดินสมอง
ดินสมองก็ดินโพนเก่าหนูแม่ เนี่ย
นี่แหละดินสมอง
เนี่ยโลเลขึ้น
บ้านผมเรียกกะทิ
นั่นแหละโลเล
บ่ดินแถวนี้บ่มีมันบ่มีโพนหรอกแต่ว่ามันดินสมอง เป็นที่เหรอกดขุดลงเลยเป็นสมอง
ข้างล่างนี่เป็นจังซี่เบิดตลอด
แม่
เบิดเลยบ่
เลยมันขุดทะก็บ่ได้พังเบิด พังลงพังลง
อ๋อ
บ่มีหยังเลยแถวนี้บ่มีบ่นั่น
กันว่าแกนกับแกนเป็นทนายดินี่
เจ้
แกนอันนิกอันนิบกากกับบุลุง
ขันได้แข็งมันต่อ
แม่น
อะไรแข็งมันพอ
เป็นแผ่นไปเลย
แข็งก็หัวสั่นแหละ
แม่นครับ
ลองขนาดรถไถนาคู่ปตา ยกหาคนก็บ่ขึ้นหกคนก็บ่ขึ้นเนาะมันดูดไว้
แห้งยอกแห้งตะเนียน
เออมันดูดไว้ไหม
มันนั่นดินเฮ็ดให้
มันดูด
ดินมันดูด
แหลมโตไปเลย
เออดูดรถไว้ไหมดูด
ดูดล้อไปเลยล้อเหล็กล้อตะขาบไป
ไว้
รถไถเดินตาม
งัดจะได้ก็บ่ขึ้น
แน่นไปเลย
นี่เจ้าของมันไม่เกี่ยวนี่มันบอกว่ารถผมติดอยู่นี่3-4 หมื่นยังเอาขึ้นได้
รถไถป่ะป๋า
รถไถคู่ปตาเดินตามนี่
รถไถเดินตาม เดินตาม
อ๋อ
อีลมมันเหลือแต่เครื่องอดปอดยกยังไงก็บ่ขึ้น
ต้องปล่อยแห้ง <laughs> ปล่อยแห้งยกกันแท่งดินเอาเป็นแผ่นเอาจังสีใดมัน
เรียกว่า
โอ้ยเนาะ
มันไถอยู่ว่าลุงมาดึงรถไถแน่เพิ่นน่ะดึงจังไดสลิงบ่มีคันสลิงมีไกลสิเอารถไถนาเนี่ยดึงให้อยู่มันไกลโพดมันดึงบ่ฮอดดอก
บ่เจ้าของหน้าน่าจะ ว่าน่าเจ้าของมีปัญหาอยู่น่าจะบอกบ่น่าสิคุ้มลงดอก
บ่เรา เจ้าของหน้าเรา
มัน
บ่ได้บอกสิว่าหน้าลอกหน้าหยัง
โอ้เขาก็ตัวไอ้ลงเลย
บ่
โอ้
มันบ่แม่นข่อยกะยาคันข่อยคันมันรถมันลงบ่ได้ข่อยบ่ให้ลงดอกเด็ดขาดข่อยบอกเลย
เราบ่บอก
เรื่องหยังข่อยสิให้ลงข่อยมันเสียหน้าข่อยผมบ่ให้ลงเด้อ
น้ำมันซึมลง
แม่น
น้ำมันออกด้วย
มันออกมันไปตามไอ้ต้นเขาไปแล้ว นี่มันเป็นหูนี่มันไปตาม
ตามฟางนั่นแหละ
ต้นข้าว
วิดน้ำนะ
ผู้ใดอยู่เทิงถนนเดี๋ยวนี้
มาแล้วครับหน่วยกู้ภัยครับ หน่วยกู้ภัยมาแล้ว รถแมคโครมาแล้วครับ นู่น ระยะห่างก็ประมาณเกือบ50 เมตร เข้าแทนที่รถเกี่ยว สิทธิ์เจริญนะครับที่มาดึงไปก่อนหน้านี้ มาถึงก็ ไม่ต้องไหว้ครูแล้วครับ ลุยเลยครับ นี่ก่อนแมคโครจะมานี่ก็รออยู่นาน พักใหญ่ๆทีมงาน
ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ
ทำการ วิทน้ำนะครับจัดเวรวิทน้ำ นู่น
แล้วไงบอยสุพรรณ
เกี่ยวสลิงแล้วครับเตรียมตัวแล้วครับ มาแล้ว พร้อมดึงครับ เสียคิง เอาไปไปไป ขยับแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ขึ้น วินไทยเครื่องนี้จมน้ำเลยครับ เอาอีกรอบเอา เครื่องจมน้ำไปแล้วครับ
เครื่องละ ไม่ได้ไม่ได้ มันยุบแล้ว ไม่ได้แล้วไม่โคอ่ะ มันไม่ดึงต่อเนื่องเมื่อกี้มันจะขึ้นอยู่แล้ว
ข้างนี้มันจมลงเรื่อยๆเนาะพี่ โอ้ขยับอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง แต่ว่ามันจมไปเรื่อยๆครับ ดูแล้วไม่น่าจะขึ้น จมข้างเดียวนะครับ ข้างซ้าย ทีมงานเสี่ยบอยสุพรรณ รถเกี่ยวมาดึงก็ไม่ขึ้น ก็จมไปอีก ทีนี้มาแมคโครก็ จมหนักลงไปอีกครับ แท็กข้างซ้ายนี่หายมิดเลยทีนี้ ฝั่งของแมคโครเป็นยังไงเอ่ย ฝั่งแมคโครนี่ไม่น่าจะยุบนะครับ ไม่น่าจะเป็นไร แต่ฝั่งของรถเกี่ยวนี่ที่น่าห่วงครับ ปิดน้ำกันครับ
เฮ้ยจัดเอาไปเครื่องซะ เอ้พอมาห้ามพวกนี้
ตัวรถ
ฮะ
ตัวรถ
นี่มา สตึกได้ปะ มาขึ้นนี่เลยได้นี่ เอา เฮ็ดจะได้ครับ อยู่ใสรถอยู่ใส โอ้ยอยู่รัตนะ เสีย เขาให้เอาเทรลเลอร์ไปรับได้ไหม
ไปไหนอะ
รัตนบุรี ติดเครื่องได้อยู่ครับติดเครื่องได้อยู่ เนี่ยดักกำลังดับเครื่องนี่
ให้รับปะ
ไอ้น้ำมันก็ท่วมแล้วท่วมติดเครื่องพุ่นแล้ว
ถึงนี่
เนี่ยกำลังวิดน้ำออกจากเครื่องอยู่จากไอ้ตัวรถเกี่ยวอยู่
มันไม่โดนมันไม่โดนเขาหรอกใต้นั้น
มันมีไหม เออ
นี่มึงหากูเนี่ย
นี่ขึ้นไปนี่ได้สระลูกหนึ่งเลยเนาะพี่
ไม่อยากได้เลย ฝั่งเนี้ย
ปั่นคันวิทน้ำครับ
คอนเทนต์อีกแล้ว
ปั่นคันวิทน้ำ ตอนนี้ ยุติการดึงของ รถแมคโครไว้แล้ว ติดต่อประสานงานรถวินครับ
นี่ของแล้ว
ช่างอุ้ยรัตนบุรีบอกเอาเทรลเลอร์ไปรับ ตอนนี้ทีมงานกำลัง เดินทางไปรับนะครับน่าจะ ใช้เวลาพอสมควร รับมาดึงกลางดึกนะครับ
นี่ตีเล็ก
เฮ้ยไล่
ครับ
ลองฟังมาใส่
ยังนั่น
ไอ้ที่พี่ไปนั่นแหละ
หนูโอ้ช่วงขั้นเวลา
ไล่
เสือล่าฟานพานล่าเนื้อ
อย่าฟังเลยเนี่ยเร็ว
ช่วงขั้นเวลา พี่เอาไฟฉายสองหัวไหม ห้อยไว้นี่เนาะ จะได้มองเห็นเนาะ
สายย่อมๆเลยเหรอ
ตอนนี้ก็จมไป
ๆฟังไหม บะบีไปไหน
ถ้าเทียบ
เฮ้ย
ระดับพื้นดินเดิมนะครับ
ลองฟังมาที่เย็นน้ำ
เครื่องนี้จมดินไปแล้วครับ
ไอ้น้องนี่เยอะ
ถ้าเอาระดับดินเดิมเป็นเกณฑ์นะครับปั๊มนี่หาย มุดดินไปแล้ว นี่ครับเป็นทัพใหญ่ครับ
เสือล่าฟานพาล่าเนื้อ
ป๋ายา
แล้วก็ย่าง
ไปได้ไม่ได้ใส่เนี่ย
อะไรมันเลียนออกจากป่าเขา
อ๋อ รถเกี่ยว
รถเกียว
ไปปุ๊บหนูวิ่งออก
ถ้าเป็นผมนะผมเตะสวนปึ๊บเรียบร้อยเลยกระเด็นเลย
สองตัวสองตัว
เตะหนูนะพี่
วันนี้ได้สองตัว
ถ้าฟันมันอยู่ที่ขาเราล่ะ
<laughs> วันนี้ได้สองตัว
เพื่อนเตะลอยปิ้วเลย
โอ้ได้สองตัว นี่ครับหอยเชอรี่ก็มี พี่หอยก็มีพี่น้อง ช่วงขั้นเวลา เป็น หน้างานนะครับ ป๋ายา เป็นแม่ทัพใหญ่เป็นในหน้า2 วัน 3 หลุม สำหรับ โอ๊ตเจริญกันช่าง ทีมงานเสียบอยสุพรรณ ชื่อทีมจริงๆทีมอะไรนะพี่
โชคชนพิการ
โชคชนติการ
โชคอะไรนะ
โชคชนพิการข้างหลังผมเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างหลังเสื้อ
โชคชนทิการ
เนี่ยข้างหลังเสื้อเนี่ย
ป๋าซองไห้เบิ้งเนี่ยป๋า โหนี่ครับโชคชนทิการ บ้านอะไรเนี่ย
เขารัก
บ้านเขารัก
เขารัก
มีเบอร์โทรด้วย ป๋าไหม นี่เบอร์โทรครับ 0817441565
คิง
คิงนี่ใคร
โอเค
ตัวที่ไปรับรถวินใช่ไหม
นั่นแหละ เจ้าของรถ เจ๊กายจัดให้
เสียคิง กับเจ๊กายใช่ไหมป๋า
ใช่
เจ๊กายนี่แฟนของเสียคิง พี่คนขับชื่ออะไรนะ
ย้ายผมออกเลยนะ
อ้าว มันต้องรู้ดิเนาะที่มาที่ไปเนาะ
ชื่อบี
เสียบีเสียบี
เสียบีนะครับ เป็น คนขับเจ้าโอ๊ตเจริญกันช่างคันนี้ มาดีๆนี่แหละครับ แต่ว่า ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ทีมงานอย่างส่งอย่างนะ ส่งอย่างนะ
โชคชนนิการ
ฮะ
อ๋อโชคชนนิการ
ป๋ายาบอก ตี๋เล็กชอบมันโหดเดี๋ยวจัดให้ <laughs> แต่ทีมงานรู้สึกยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ นาลอกนะครับ ย้ำว่าเป็น
นาลอกนาลอก
นาลอก ซึ่ง เหตุการณ์นี้ เจ้าของนา ดูแลทุกอย่าง นะครับรับประกันว่า ปลอดภัย พักกันไว้เพียงเท่านี้ครับ พายาจะย่างหนูให้กินก่อน รอรถบินมาเจอกันอีกทีครับ ส่วนทีมงานก็ จัดเวรยาม สูบน้ำครับ เป็นกำลังใจครับผม